อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ ห้าห้า ตีกันเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยครับใครเป็นหัวห้องก็ไม่รู้ครับอ่ามันกดเริ่มไปแล้วครับ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเลยครับ มีแต่จอมยุทธทั้งนั้นเลยครับ
I love the smell of gunpowder in the morning.
<laughs> เซต emblem วิ่งครับ <laughs> ดูเกียร์ครับดูเกียร์ดูเกียร์ <laughs> มึงโดนกูแน่ มึงเจอไอ้อ้วนกูป่วนแน่ ทีมเรามีฟังโก้นะครับมีชูมียีซันชินมีแฟนนี่นะครับมีเฟย่าครับฝั่งตรงข้ามมีอัลฟามีอาฟังโก้นะครับแล้วก็ซันแล้วก็แฟนนี่ครับ รอเริ่มเกมเลยครับห้าสิบห้าทีแล้วครับ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เราไปเลนไหนก็ได้ครับเราโหดครับ
All troops deployed!
ปล่อยให้แฟนนี่ไปกับชูครับเพราะว่าเขาต้องเอาลูนครับเราลงมาอยู่กับเฟย่าก็ได้ครับ เฟย่าไอ้บุญจันทร์ครับ
Teach you some rules, Cubs.
ชีวิตกูจะปลอดภัยไหมเนี่ยไปกับบุญจันทร์เนี่ย
One shot, one kill.
ตีคลิปเลยครับรีบดันเลยครับฝั่งตรงข้ามฟาร์มอยู่ครับ เราต้องรีบดันครับ เราก็วิ่งไปหาเขาเลยครับ ดันไม่ว่าวิ่งไปหาตีนแน่นอนครับโอ้แฟนนี่บินไปแล้วครับ เจ็บครับ ไม่เอา ไม่เล่น กลับแล้ว ขอตีหน่อยดิ โอ้โหโดนโดนเยอะ ใครจะให้ค่าเรา กด regen เลือดก่อนครับหลบครับหลบครับเดี๋ยวแฟนนี่มัน ulti มาครับ โอ้แฟนนี่เลเวลสามแล้วอ่ะเราเพิ่งเลเวลสองเองครับ บุญจันทร์เลเวลหนึ่งครับชี้หายแล้วครับ ทำอะไรลงไป แฟนนี่บินไปแล้วครับ
A real fighter never runs.
มันเป็นศึกของแฟนนี่ครับจริงๆเราไม่น่าเข้ามายุ่งเลยครับ <laughs> เหมือนเอาชีวิตมาทิ้งอีกแล้วนะครับ ตีคลิปก่อน ได้รองเท้ามาคู่หนึ่งครับ รองเท้าวิ่งไวห้าสิบครับ โอ้อัลฟา skill มาอีกแล้วครับ ลาก creep เข้ามา ไม่กล้าออกไปครับ ลาก creep มาตีในป้อมครับกลัว เดี๋ยวแฟนนี่บินโฉบ
Let me teach you some rules, Cubs.
เลเวลสี่แล้วครับ มี ulti เรียบร้อยครับ ไม่ถึงครับ โซสั้นชิบหายเลย ตรงกลางครับ โดนไล่ไปแล้วครับ เราขึ้นไปหาตรงกลางนิดนึงครับ ตรงกลางรู้สึกจะเป็นมีอานะครับ ฝั่งตรงข้าม เราก็แอบอยู่ในป่าครับ ยีซันชินเรามาแล้วครับ มีอามาแล้วครับ ถึงไหม ถึงไหม
Let me teach you some rules, Cubs.
ไอ้เจ้า มันเดินหลบพอดีเลย
First blood.
ว้า แย่จัง มีคน first ไปแล้วครับ เลนไหน first ไปเอ่ย เลนล่างครับ บุญจันทร์ครับ บุญจันทร์แม่งลาโลกไปแล้วครับ น่าสงสารเขานะ แฟนนี่เราเอาคืนมาครับ เอาจริงๆตอนนี้มันเป็นศึกของแฟนนี่จริงๆครับ อย่างที่พี่บอกครับ บีคิงเล่นอัลฟาครับ เราก็ตีสกิดสกิดไปเรื่อยครับ เรากลัวครับ จุ๊บจุ๊บ เฟย่ามาอีกแล้วครับ พี่ลืมออกสั่นไหวเนี่ย ปกติพี่จะใช้สั่นไหวเลยเนี่ย
A real fighter never runs.
กระชากนะ อย่านะ มาบินผ่านกระชากเลยนะ ไม่เป็นไรครับ เราก็ตีคลิปไปเรื่อยครับ ช่วงนี้โซ่เรายังสั้นอยู่ครับ อัพโซ่ก่อนครับ
Time to teach you guys a lesson.
เก็บเนื้อเก็บตัวครับ แน่ ยีซันชินกดอันติครับ
Let me teach you some rules, Cubs.
อัลฟาน่าจะขึ้นไปฟาร์มเอา creep นะครับ ไปเอา creep rune แน่นอนครับ โอ้โห แฟนนี่ครับ แอบอยู่ในป่าครับ อัลฟาครับ แฟนนี่เราบินกันไปก็บินกันมาครับ แม่งบินกันเป็นสวนสนุกเลยสองตัว บินกันไม่เกรงใจคนอื่นเลย ลากเลยครับ ยังไม่ถึงอีกครับ
Shot, one kill.
ที่ไหนเขามีรับต่อโซ่บ้างเนี่ย ฝั่งโก้ฝั่งตรงข้ามมาแล้วครับ
An ally has slain the turtle.
แฟนนี่ฝั่งเราฆ่าเต่านะครับก็ยังไม่มีการบวกกันนะครับ ถ้าเป็นประกัดก็ท้องกันแล้วครับจ้องตากันอยู่เนี่ย เข้าไม่ได้สักที อีกหกร้อยห้าสิบเราจะได้เข็มทอแล้วครับลากเนี่ย <laughs> ไม่ถึงอีกอะ
Fighter never runs.
นี่หรือโซ่ฟังโก้ครับ ยีซันชินเรากดอันติมาอีกแล้วครับ แน่ ไอ้อ้วนโซ่สั้นเหมือนกันยังมาห้าว
Time to teach you guys a lesson.
อัพโซ่ก่อนครับลากครับติดคีบอีกแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับบุญจันทร์โดนลากเข้าไปแดกในป้อมครับแฟนนี่มาอีกโอ้โหตีนทั้งนั้นเลยกูไปแล้ว <laughs> ไอ้บุญจันทร์ไอ้ตัวซวย <laughs> มานี่แฟนนี่ นี่เนี่ยป้อมยิงมึงตายแน่ มึงไปไหนแล้วเมื่อกี้กูเห็นแวบๆอยู่ในนี้ นี่เนี่ย
You have slain an enemy.
กลับบ้านไงครับกลับบ้านไงครับ
Time to teach you guys a lesson.
เติมเลือดกันครับไปนะไปใหม่ครับเราใกล้ได้เข็มทอแล้วครับ ไอเทมชิ้นแรกของเราเลยครับเข็มทอแล้วครับ ข้างบนมีลิงครับตรงกลางป้อมใกล้แตกแล้วครับแฟนนี่วิ่งขึ้นไปหาลิงนะครับ
Our turret has been destroyed.
เราก็ตามไปช่วยด้วยครับแฟนนี่ปั่นลิงนะครับเข็มทอแล้วมาครับลิงวิ่งไปไหนครับ เอ้ากระชากเลยครับเรียบร้อยครับกัดเลยครับกัด
Killing spree!
เรียบร้อยครับ ลาโลกไปอีกหนึ่งตัวครับ คอมโบกับแฟนนี่ครับเมื่อกี้ เรามาดันเซนครับมาช่วยน้องตัวแจกนิดนึงครับอยู่กับมันก็เสียงตีนพอกับอยู่กับบุญจันทร์นะครับกระชากมีอาครับ <laughs> ไม่ถึงครับ
Team destroyed a turret.
เดินลงไปเลนล่างก่อนครับเลนล่าง
Your team destroyed a turret.
แฟนนี่ถ่ายป้อมบนไปแล้วครับ แอบครับแอบแอบเหมือนเดิมครับเราเห็นแฟนนี่ครับ
One shot, one kill.
แล้วเราก็เห็นอัลฟาด้วยครับลากมาในป้อมเนี่ยครับกัดครับกัดครับกัด กัดอัลฟาได้แล้วครับเรียบร้อยครับชูสอยออกมาครับ ไปอีกหนึ่งศพครับ เรารอลากไอ้อ้วนฟังโก้ครับโยกโยกแล้วลากเลยครับ แฟนนี่ฝั่งตรงข้ามบินมาครับ กระชากแฟนนี่ทีวะ <laughs> ไปไหนโอ้ย
Turtle resurrecting soon.
เอาเอาชู ชูวิลิงมาครับตรงนี้มันชุลมุนแล้วครับถอยครับถอยครับตีนเยอะ ตีนเยอะอย่าเข้าไปครับอย่าเอาหน้าไปเสนอครับ ฝังโก้ครับลากมันมาครับโซ่สั้นอีก แฟนนี่มาอีกแล้ว เอาอัพผิดเลย จะอัพโซ่ไปอัพผิดเลยครับ โอ้สี่ตัวเลยครับสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ ลากมาครับ กัดครับกัดครับกัดบีคิงครับได้มาอีกหนึ่งศพครับ ลิงครับลิงครับไปช่วยก่อนครับกระทืบครับ กระทืบครับกระทืบครับกระชากลิงมาครับ
Killing spree!
เรียบร้อยครับ ชะล้างวิ่งหนีก่อนครับฟังโก้มันลากแล้วครับ <laughs> เราใช้วิทยายุทธครับ
Launch attack!
รอบฆ่าครับ ไอ้อ้วนครับอ่าเราเห็นแฟนนี่โยนโยนเชือกมาครับ
Has slain the turtle!
เชือกมันหย่อนหย่อนมาครับ มานี่ครับแฟนนี่ไม่ติด ถ้าติดเรามีฮาแน่นอนครับเอาฟ้ามาครับเอาฟ้าย่องย่องมาครับกัดเลยครับกัดเลยครับรออะไรครับรออะไรครับกระชากซ้ำด้วยครับจะไปไหนครับแฟนนี่ <laughs> แฟนนี่จะไปไหนครับ อย่าคิดหนีครับ โอ้โดนลิงฟาดหัวไปหนึ่งทีครับ นี่ลากไม่บ่อยครับ เราไม่เน้นลากบ่อยครับเราเน้นกวนตีนครับโอ้โดนอีกแล้วครับ โดนหลายตีนด้วยครับ ตายแน่นอนครับดอกนี้ <laughs> ต้องบอกว่าลาก่อนเลยครับ ไปแทงตีนให้เพื่อนได้ครับไม่เป็นไรครับขายของก่อนครับเปลี่ยนครับ
Initiate retreat!
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเอานี้ดีกว่าครับอันนี้ดีกว่าครับนี่นี่อันนี้มาป้องกันตัวนิดนึงครับมันจะบางไปครับ รอเกิดก่อนครับ
One shot, one kill.
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับวิ่งขึ้นไปใหม่ครับเลนล่างมีแฟนนี่ครับเราไปหาแฟนนี่ดีกว่าดูพี่อ้วนฟังโก้เราโยกซะก่อน ดูท่าโยกด้วยครับ ถึงพี่มีพุงพี่ก็พิ้วนะน้อง อยู่กับตัวแจกชีวิตกูจะปลอดภัยไหมเนี่ย โซ่เราเต็มแล้วครับ ดูฟังโก้สายสับครับเดี๋ยวออกรถของรถคู่ดาวก่อนดีกว่าครับแฟนนี่เราโดนลุมครับ ลากครับ ตัวอะไรบินไปบินมาเต็มไปหมดครับหลบก่อนครับอย่าไปอยู่ใกล้ตีนครับ
Turret.
ตึม ดูฟังโก้ฟันครับ
Rules, Cubs.
ดูพ่อค้าเขียงหมูแล้วหวดครับ ลิงครับ เรียบร้อย ตัวปลอม แอบก่อนครับ แอบก่อนครับ เยอะครับ เยอะครับ ข้างหน้าก็เยอะครับ อีกอย่างหนึ่งเราไม่มีไอเทมแท้งนะครับ แฟนนี่ไปบินล่อครับ บินล่อครับ โฉบล่อครับ ลากมาก่อนครับ ชิบหายแล้ว ลากว่าวไปแล้วตัวใครตัวมันด้วย <laughs> สลายม็อบ อัลฟา อัลฟาครับ กดใส่อัลฟาไปก่อนเลยครับ หนึ่งทีครับ แฟนนี่ฆ่าลิงมาครับ แฟนนี่ฆ่าสองครับ
Quadra
เรียบร้อยครับ ฆ่าสี่ครับ แฟนนี่โหดมากครับ หมดบ้านครับ ตัวแจกค่าด้วยเป็นไงล่ะ โหดปะล่ะ ลากคีปมาครับ รีบครับ
A real fighter never runs.
Turtle resurrecting. Team destroyed a turret.
อีกแปดวิครับ อีกแปดวิลิงเกิดแล้วครับ ตีป้อมนี้ก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามเกิดหลายตัวแล้วครับ
Your team destroyed a turret.
เราใกล้ได้น้ำแข็งครอบงำแล้วครับ แต่ว่าบ้านเราหมดแล้วครับ
Request backup.
One shot, one kill.
เกาะกันแน่นๆครับ เกาะกันแน่นๆครับ โอ้ย ไปแล้วเว้ย อันติทำไมล่ะมันนี่ <laughs> แฟนนี่ครับ ตีมันไว้ก่อนครับแฟนนี่อ้าวไม่มีใครช่วยกูเลยนี่หว่า <laughs> มาแล้วครับ ทัพเสริมเรามาแล้วครับ กระชากครับ กระชากครับ ไปไหนครับ
Legendary.
ไปไหนครับ หวดเลยครับ หวดเลยครับ ชุลมุน ชุลมุน
Double kill.
หลบเข้าป่าก่อนครับ ไม่มีใครเห็นแล้วหรอก ลากไอ้ลิงครับ ลากไอ้ลิงครับ ไอ้ลิงไปไหนแล้ว
Legendary.
ไอ้ลิงวิ่งหนีเข้าบ้านไปครับอ้าวเฟย่าครับ นี่ครับ บุญจันทร์แม่งตัวเรียกตีนครับ
One shot, one kill.
ใกล้จบแล้วครับ คลิปชุดนี้ต้องจบครับ กระชากมาครับ ตีบ้านเลยครับ รีบตีครับ เดี๋ยวมันเกิดครับ อีกสี่วิครับ หวด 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 จบแล้วครับ แฟนเจอแฟนนี่โหดเข้าไปครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกเข้ามาเล่นก็เข้ามาในกลุ่มนะครับ Mobile Legends ที เอช วาว่า นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ